สวัสดีครับพี่น้องชาววัว กระถินเป็นพืชอาหารวัวควายที่มีประโยชน์มากนะครับ มีคุณค่าทางสารอาหารสูง มีโปรตีนไม่น้อยกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็ยังมีทั้งวิตามินและก็เกลือแร่อีกมากมายนะครับ แต่เป็นที่น่าแปลกใจว่าคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย ทำไมจึงไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นถึงประโยชน์ของกระถินนะครับ หลายๆครั้งที่ผมขับรถระหว่างจังหวัดนะครับ ขึ้นลง สุรินทร์กรุงเทพนี่นะครับ ระหว่างทางเนี่ยผมก็จะเห็นคนตัดหญ้าไปให้วัวกินมากมายนะครับ แต่ผมแทบจะไม่เคยเห็นคนตัดกระถินเลยนะครับ ทั้งทั้งที่กระถินริมทางนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถนนมิตรภาพระหว่างตั้งแต่มวกเหล็ก ปากช่องลำตะคองไปจนถึงสีคิ้วนะครับ เห็นมีกระถินขึ้นริมทางมากมายนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยจะเห็นมีคนมาตัดไปใช้ประโยชน์เลยนะครับ ตัวผมเองนั้นชอบมากเลยครับ กระถินที่ขึ้นในบริเวณรัศมีที่ไม่ไกลจากฟาร์มของผมมากนักเนี่ย ผมก็จะตัดมาสับนะครับ เพื่อเป็นส่วนผสมของอาหาร ที เอ็ม อาร์ ให้วัวผมกินเป็นประจำนะครับ วัวกินดี กินเก่ง แล้วก็วัวก็อ้วนดีด้วยนะครับ ผมใช้กระถินสับเป็นส่วนผสมของอาหาร ที เอ็ม อาร์ มา สอง ปีแล้วนะครับ ยังไม่พบว่าวัวของผมเนี่ยมีปัญหาด้านสุขภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้ให้กินทุกวันนะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยกระถินมันก็โตไม่ทันนะครับ บางช่วงที่กระถินโตไม่ทันเนี่ยผมก็ไม่สามารถหากระถินมาให้วัวกินได้นะครับ และก็ในช่วงที่ผมไม่ได้อยู่ดูแลฟาร์มนะครับ ในช่วงที่ผมลงมาดูแลงานที่กรุงเทพเนี่ยผมก็ฝากเป็นภาระให้กับทางคนในครอบครัวเนี่ยช่วยดูแลวัวในฟาร์มให้นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้ให้กินกระถินสับสดนะครับ แต่ถึงกระนั้นผมก็ยังเชื่อว่า ถ้าให้กินเป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ มันก็จะไม่มีโทษนะครับ ข้อควรระวังในการให้กินกระถินสดนะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ ถ้าให้กินเป็นจำนวนมากนะครับ จำนวนมากนี่หมายถึงวันละ สิบถึงยี่สิบ กิโลต่อตัวเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดเป็นอาการท้องอืดได้นะครับ พืชที่มีโปรตีนสูงๆทุกชนิดนะครับ ไม่จำกัดเฉพาะกระถินนะครับ ถ้าเราเอามาให้วัวควายหรือว่าแพะ หรือว่าสัตว์ สี่กระเพาะประเภทใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราเอาพืชที่มีโปรตีนสูงๆมาให้กินเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงการเกิดท้องอืดนะครับ ถ้าให้กินปริมาณมากๆนะครับ กรมปศุสัตว์แนะนำเอาไว้นะครับว่าก็ไม่ให้เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแห้งนะครับ ของน้ำหนักตัววัวต่อวันนะครับ แต่ในความเป็นจริงเราก็ไม่ไม่สามารถที่จะหากระถินปริมาณมากขนาดนั้นมาให้วัวได้กินทุกวันหรอกครับ ข้อควรระวังอีกอีกข้อหนึ่งก็คือกระถินสดนี่นะครับ จะมีสารพิษอยู่ประเภทหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้การเจริญเติบโตของวัวควายนี่นะครับ เกิดการชะงักงันนะครับ ดังนั้นก็ วัวควายที่มีอายุไม่เกินหกเดือนนะครับ ก็ควรที่จะ ยกเว้นนะครับไม่ให้กินนะครับหรือถ้าให้กินก็เป็นปริมาณน้อยๆนะครับแต่ถ้าเราเอามาหมักเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้สามารถใช้ได้อย่างไม่มีข้อจำกัดนะครับ เพราะว่าการหมักเนี่ยจะทำให้สารพิษเหล่านั้นย่อยสลายไปนะครับแล้วก็การหมักเนี่ยยังช่วยทำให้ กระถินเนี่ยนะครับเกิดการย่อยในระดับหนึ่งนะครับก็เหมือนกับอาหารหมักทั่วไปนะครับทำให้โปรตีนเนี่ยสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็วัวเนี่ยกินดีย่อยดีไม่มีท้องอืดนะครับข้อควรระวังก็คือถ้าเราหมักเนี่ยเราก็ไม่ควรจะให้ถูกอากาศถูกออกซิเจนนะครับเพราะว่ากระถินนี่จะเน่านะครับการตากแห้งก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ดีอย่างยิ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะเก็บรักษากระถินเอาไว้ได้นานนะครับแล้วก็ถ้าตากแห้งแล้วเนี่ยก็สามารถให้กินได้แบบ ไม่มีข้อจำกัดเหมือนกันนะครับเพราะว่าสารพิษต่างๆก็จะย่อยสลายไปหมดแล้วนะครับ แต่ข้อเสียก็คือถ้าตากแห้งแล้วเนี่ยโปรตีนก็จะลดลงเล็กน้อยนะครับเหลือประมาณไม่เกินไม่น้อยกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจุบันนี้ผมเลี้ยงวัวแบบขังคอกยืนโรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ให้กินอาหาร ที เอ็ม อาร์ สองมื้อนะครับมื้อเช้าเนี่ยก็ให้กิน ยี่สิบ ถังนะครับหรือน้ำหนักประมาณสักสองร้อยกิโลกรัมแล้วก็มื้อเย็นอีกนะครับก็ให้กินอาหาร ที เอ็ม อาร์ อีก ยี่สิบ ถังเหมือนกันนะครับน้ำหนักรวมกันก็อยู่ประมาณสองร้อยกิโลกรัมนะครับทั้งวันเนี่ยก็จะให้กินอาหาร ที เอ็ม อาร์ ประมาณ สี่ร้อยกิโลกรัมนะครับส่วนผสมของอาหาร ที เอ็ม อาร์ ของผมนะครับก็จะมีเปลือกมันล้างหมักยีสต์ประมาณสามร้อยกิโลกรัมนะครับ อาหารข้นสำเร็จรูปเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลกรัม หญ้าเนเปียสับนะครับประมาณสี่สิบกิโลกรัมแล้วก็กระถินสับประมาณสี่สิบกิโลกรัมนะครับแต่ถ้าวันไหนผมไม่มีกระถินสับผมก็จะใช้หญ้าเนเปียสับนะครับแปดสิบกิโลกรัมนะครับหลังจากให้กินอาหาร ที เอ็ม อาร์ ในแต่ละมื้อแล้วนะครับผมก็จะให้วัวได้กินฟางแบบ บุฟเฟ่นะครับคือกินได้ไม่จำกัดนะครับเพราะว่าฟางเนี่ยผมก็จะใส่ไว้ให้เต็มรางตลอดนะครับถ้าฟางลดลงหรือว่าหมดผมก็จะเติมฟางตลอดนะครับผมให้กินอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับเฉลี่ยตัวละหนึ่งถังนะครับ ซึ่งหนึ่งถังสีเนี่ยนะครับก็มีความจุประมาณสิบแปดลิตรนะครับในขณะที่กระเพาะวัวเนี่ยจะมีความจุไม่น้อยกว่าสามสิบลิตรดังนั้นเนี่ยอาหาร ที เอ็ม อาร์ หนึ่งถังสีสิบแปดลิตรเนี่ยนะครับอ่ามันไม่ทำให้วัวอิ่มนะครับนั้นเราจึงต้องให้วัวกินฟางเพื่อที่จะว่าฟางเนี่ยวัวเนี่ยจะได้อิ่มนะครับการให้วัวกินอาหาร ที เอ็ม อาร์ ร่วมกับฟางนั้นนะครับมันจะทำให้การประสิทธิภาพในการย่อยฟางของวัวนั้นดีมากนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์ในกระเพาะวัวนั้นเนี่ยก็จะได้โปรตีนจากอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับเอาไปย่อยเป็นก๊าซแอมโมเนียนะครับเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตและก็ในการเพิ่มประชากรนะครับเมื่อจุลินทรีย์ในกระเพาะอาหารของวัวนะครับมีประชากรเพิ่มขึ้นก็จะสามารถย่อยสลายฟางได้เร็วขึ้นแล้วก็เมื่อจุลินทรีย์เหล่านั้น เสียชีวิตลงตามวัฏจักรของเขานะครับก็จะทำให้ผนังเซลล์ของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นโปรตีนและวัวก็จะได้ดูดซึมเข้าไปใช้ประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับรอบหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงจุลินทรีย์ในกระเพาะของวัวนะครับ เพราะว่า กระเพาะของวัวเนี่ย สามารถมีจุลินทรีย์ได้ตั้งแต่สี่ล้านล้านถึงสิบล้านล้านตัวนะครับจุลินทรีย์เนี่ยยิ่งมีมากก็ยิ่งดีนะครับเคล็ดลับในการเลี้ยงวัวให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ก็คือการเลี้ยงจุลินทรีย์ในกระเพาะวัวให้ได้มากๆนั่นเองจุลินทรีย์ในกระเพาะวัวนั้นในกระเพาะอาหารของวัวนะครับไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะวัวเท่านั้นนะครับไม่ได้ทำไม่ได้ช่วยแค่ให้วัวเนี่ยย่อยสลายอาหารได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นโปรตีน ลำดับที่สองให้กับวัวเท่านั้นนะครับ ตัวจุลินทรีย์ที่มีชีวิตที่ถูกขับถ่ายออกไปกับทางมูลของวัวเนี่ยนะครับก็เป็นสารปรับปรุงดินนะครับเป็นตัวช่วยปรับปรุงคุณภาพดินได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าการที่เราใช้ปุ๋ยมูปุ๋ยคอกนี่นะครับ ไปใส่ในที่นาที่ไร่นี่นะครับมันก็จะทำให้พืชพันธุ์ของเรานั้นเจริญเติบโตงามได้นานนะครับปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนั้นนะครับเป็นสารบำรุงดินที่ดีที่สุดนะครับเมื่อดินดีแล้วเราจะปลูกพืชอะไรมันก็งามมันก็โตนะครับการเลี้ยงวัวนอกจากจะได้วัวได้เนื้อวัวไปขายเป็นรายได้แล้วนะครับผลพลอยได้อย่างเช่นปุ๋ยคอกก็เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญอีกเช่นกันนะครับปุ๋ยคอกแห้งๆ ก็ขายได้แล้วนะครับกระสอบละไม่ต่ำกว่าสามสิบบาทนะครับวัวหนึ่งตัวเนี่ยถ้าขนาดประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย กิโลกรัมเนี่ยนะครับก็สามารถผลิตปุ๋ยคอกได้ไม่ต่ำกว่าสิบกระสอบต่อปีนะครับแต่ถ้าเราเอาปุ๋ยคอกไปหมักนะครับทำเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยมูลค่าเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับจากกระสอบละสามสิบบาทเนี่ยก็อาจจะเพิ่มเป็นกระสอบละร้อยเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าปริมาณเนี่ยหลังจากที่ทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วปริมาณก็จะลดน้อยลงแล้วครับและถ้าเราอยากจะเพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีกนะครับเราก็เอาปุ๋ยคอกเนี่ยไปเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยมูลไส้เดือนซึ่งก็จะมีราคาขึ้นไปอีกนะครับก็กิโลกรัมละห้าบาทเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็ตัวไส้เดือนเองนะครับเราก็ยังสามารถขายได้นะครับเราจะขาย เป็น สำหรับกลุ่มผู้ตกปลาก็ได้นะครับหรือเราจะขายเป็นพันธุ์ไส้เดือนก็ได้นะครับหรือเราก็สามารถนำไส้เดือนนี่นะครับมาเป็นอาหารเลี้ยงเป็ดไก่ไข่ของเรานะครับเราก็จะได้ไก่ได้ได้ได้ไข่ไก่ไข่เป็ดมาบริโภคหรือถ้าเราผลิตได้เยอะเราก็สามารถจับจำหน่ายได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ไส้เดือนสามารถเอาไปเลี้ยงปลาได้นะครับอย่างเช่นปลาดุกปลาช่อนเนี่ยนะครับก็เลี้ยงได้ดีนะครับตลาดสำหรับปลาดุกและก็ปลาช่อนเนี่ยก็มีกว้างขวางนะครับเพราะว่าเป็นปลาที่คนในประเทศของเราในบ้านของเรานี่นะครับก็บริโภคกันเป็นประจำอยู่แล้วราคาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับปลาช่อนปลาดุกเราจะทำเป็นขายเป็นปลาสดก็ได้นะครับหรือว่าเราจะนำมาทำเป็นปลาแดดเดียวก็ได้นะครับก็เป็นการเพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับถ้าเราขายไม่ได้ขายไม่หมดนะครับเราก็เอามาปลูกผักขายนะครับปลูกผักเนี่ยเราก็ ปลูกผักด้วยแล้วเราก็เลี้ยงปลาด้วยนะครับ เราก็เอาปลาที่เราเลี้ยงนี่นะครับปลาช่อนปลาดุกนี่นะครับ ก็เอามาทำปลาเผาปลาย่างนะครับ ขายคู่กับผักของเรากลายเป็นเมี่ยงปลาเผาเมี่ยงปลาย่างนะครับ ก็เป็นเมนูพร้อมรับประทานที่คนไทยนิยมอยู่ไม่ใช่น้อยนะครับ เห็นไหมครับว่าจากจุดเริ่มต้นการเลี้ยงวัวนี่นะครับ แค่การเลี้ยงวัวเนี่ยเราสามารถที่จะนำผลผลิตและก็ ผลผลิตทางตรงทั้งทางอ้อมนะครับ ผลพลอยได้นะครับจากการเลี้ยงวัวเนี่ยเอามาทำประโยชน์เอามาเพิ่มมูลค่าได้อย่างหลากหลายนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ